สวัสดีครับ ผมมาพบกันอีกครั้งครับในการรีวิวตัวละครใน map ของ Anime Defender ครับสำหรับวันนี้ครับพี่จะพาน้องๆมาชมตัวละครตัวนี้กัน ตัวละครที่มีชื่อว่า ม็อบครับ ตัวละครตัวนี้ครับ อ่าตัวละครม็อบตัวนี้ครับมีชื่อในเกมก็คือ Untouchable Esper นะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้เป็น Shiny ครับ ที่ทำเลเวลตันให้เรียบร้อยครับ ตัวละครตัวนี้ได้ buff ครับได้ buff ศูนย์จุดสอง ครับ buff REQUIEM แล้วก็ มี double buff ด้วยนะครับก็คือ ได้ buff อีก buff หนึ่งก็คือ Brawler หนึ่งนะครับสำหรับ stat การโจมตีของตัวละครตัวนี้ครับ damage เป็น B ครับ cooldown เป็น S นะครับแล้วก็ระยะครับเป็น A ลบครับ อ่าสำหรับตัวละครที่เป็น shiny ครับน้องๆน่าจะรู้กันดีแล้วนะครับในการที่พี่รีวิวไปบ่อยๆก็จะมี skin นะครับให้เราใส่ครับอ่าเรามาดู skin ของตัวทั้งหมดอ่าอย่างเงี้ยเขาจะเป็นเหมือนกับว่าระยิบระยับระยิบระยับน้องๆเห็นไหม อืมแล้วก็ ก็จะมีการใส่ skin แค่แค่ตัว อ่าออร่าอย่างเดียวอ่าก็จะเป็นแบบเหมือนสายฟ้านะครับก็ สวยเลยทีเดียวนะฮะแต่จะลายตาไปหน่อยแล้วกันอ่ะไปเดี๋ยวเราไปชมการรีวิวตัวละครตัวนี้ในด่านกันเลยครับน้องๆไป มาครับน้องๆครับตอนนี้พี่ได้ทำการฟาร์มเงินเสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิว ตัวนี้กันเลยครับสำหรับม็อบครับมา เรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับม็อบครับ อ่าค่าวางขั้นแรกอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ อ่ะเรามาดูกันเลย วางขั้นแรกครับ damage ครับจะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ cooldown สี่จุดเก้า วงการโจมตีครับอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ด ครับวงกว้างมากแล้วก็รูปแบบการโจมตีเป็นแบบ Circle เอ โอ อี นะครับ อ่ะ เหมือนเป็นการปล่อยพลังใส่เนาะ อ่ะกำหมัดปล่อยพลังใส่ครับ ใกล้ๆนะ นะ อ่า โอเค ดูต่อครับ อ่าสำหรับอัพขั้นที่สองครับ อัพขั้นที่สองยังไม่มีท่าการโจมตีอะไรครับมา อัพขั้นที่สอง damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ครับ cooldown เป็น สี่จุดห้า ครับวงการโจมตีเป็น สามสิบสี่ เลย รูปแบบการโจมตียังเป็นแบบ Circle เอ โอ อี ครับ อ่ะมาครับคราวนี้จะเป็นการอัพขั้นที่สามครับจะมี อ่าท่าการโจมตีใหม่ครับเรียกว่า Psychic Destruction อ่ะเรามาดูครับ อ่าครับวงกว้างขึ้นมาอีกครับเป็น สามสิบเจ็ดจุดเก้า cooldown เป็น ห้าจุดเจ็ด ครับแล้วก็ damage เป็น สามพันเก้าสิบห้า ครับ อ่าท่าการโจมตีเป็นแบบไหน อืมเป็นแบบเป็นแบบเรียก ลำแสงลงมาครับแล้วก็ดูด ที่สวยนะ อ่า โอเค เรามาไปเร็วกันเลยครับ มาอัพขั้นที่สี่กัน อัพขั้นที่สี่ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สามพัน ครับ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า ครับ cooldown เป็น ห้าจุดสาม ครับ วงการโจมตีครับ สามสิบเก้าจุดสอง เลย โอเคครับ เรามาต่อกันเลย อัพขั้นที่ห้าครับ จะมีท่าการโจมตีใหม่ครับ เรียกว่า Psycho Quake Psycho Quake นี่เป็นแบบไหน อ่ะ เรามาดูกัน damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ครับ cooldown สี่จุดเก้า วงการโจมตีครับเป็น สี่สิบห้าจุดแปด รูปแบบการโจมตีเป็นแบบลายครับ เป็นแนวเส้นตรง หืม มาดูดิ ดูท่าการโจมตี มันเป็นยังไง เอาหัวโขกว่ะน้องๆ อ่ะดูนะ อ่า เป็นท่าหัวโขกน้องๆ อ่า เห็นไหม ชัดแจ๋ว อ้าว นี่เท่ดีเว้ย เว้ย เอฟเฟกต์สวยเลย อ่ะครับมา เรามาอัพขั้นที่หกกัน อัพขั้นที่หกครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าพันหกร้อยแปดสิบสอง ครับ cooldown เป็น สี่จุดเก้า วงการโจมตีครับเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ เป็นท่าหัวโขกเหมือนเดิมนะ อ่ะ มาครับ คราวนี้เรามาอัพขั้นที่เจ็ดกัน อัพขั้นที่เจ็ดจะมีท่าการโจมตีใหม่ครับ เรียกว่าท่า Psybeam Surge ครับ มา โอเคครับ พออัพแล้ว damage จะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดพันสามสิบสอง ครับ cooldown เป็น สี่จุดเก้า ครับ แล้วก็วงการโจมตีเป็น ห้าสิบสามจุดหก รูปแบบการโจมตีครับ เป็นแบบลายครับ แนวเส้นตรง อ่า จากเดิมที่เราเห็นเมื่อกี้ครับ เป็นการเอาหัวโขกใช่ไหม รอบนี้เป็นการปล่อยหมัดครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ เห็นไหม ปล่อยหมัดใส่มัน ดูอีกทีแล้วกัน อ่า เราไปเร็วเลย รอบนี้ โอ้ เอฟเฟกต์อลังการจริงๆ อ่าครับมา อันนี้เรามาอัพขั้นที่แปดครับ อัพขั้นที่แปดยังไม่มีท่าการโจมตีใหม่ครับ อัพขั้นที่แปด damage จะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ cooldown เป็น สี่จุดห้า เร็วมากน้องๆ แล้วก็วงการโจมตีเรียกว่าใหญ่มากเลยเป็น ห้าสิบหกจุดสอง เลย อ่า ยังเป็นท่าเดิมนะครับ โอ้โห อย่างโหด อ่า คราวนี้เรามาอัพขั้นที่เก้ากันครับ อัพขั้นที่เก้านี้จะมีท่าการโจมตีใหม่ครับ เรียกว่า Psychic Reckoning มาครับ อัพขั้นที่เก้านี้ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ครับ cooldown เป็น ห้าจุดเจ็ด วงการโจมตีครับ มีระยะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า ครับ อืม อันนี้เราไม่ต้องซูมเลยนะ เป็นการเหมือนกับว่ายกก้อนหินครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ปาใส่ monster อ่า จะใช้พลังจิตนะน้องๆ แล้วก็รูปแบบการโจมตีครับ เปลี่ยนจากเส้นตรงครับ เป็นแบบ Circle เอ โอ อี อืม สวยเลย อ่ะ มาครับ คราวนี้เรามาอัพขั้นที่สิบครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ cooldown เป็น ห้าจุดสาม ครับ วงการโจมตีจะเป็น สี่สิบสามจุดสอง ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ท่ายังเป็นเหมือนเดิม อ่า เนี่ย ลองลองดู อื้อหือ สวย สวยอลังการมาก อ่ะ คราวนี้เรามาอัพขั้นที่สิบเอ็ดครับ อัพขั้นที่สิบเอ็ดนี้จะมีท่าการโจมตีใหม่เรียกว่า Cybrus Eruption เป็นยังไงนะ มาดูกัน อ่าครับ อัพขั้นนี้ เป็นเหมือนกับยกตึกลาบ้านช่องแล้วปาใส่ไว้น้องๆ เออ เหมือนกับเอฟเฟกต์ของหลายๆเกมครับ เป็นการยกตึกยกอะไรอย่างนี้ครับ ใช้พลังจิตแล้วก็ปาใส่ครับ รูปแบบการโจมตีเป็นแบบ Circle เอ โอ อี ครับ แล้วก็ damage เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ cooldown ครับ หกจุดหนึ่ง แล้วก็วงการโจมตีเป็น สี่สิบสี่จุดห้า โอ้โห อลังการ อ่า ยกตึกปาใส่ โอ้โห เอามาครับ เรามาอัพขั้นที่ สิบสอง ครับ อัพขั้นสุดท้ายครับ damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบแปด ครับ cooldown เป็น ห้าจุดเจ็ด ครับ แล้วก็วงการโจมตีครับเป็น สี่สิบห้าจุดแปด โอ้โห ถือว่าตีเร็ววงกว้างครับ damage เยอะ ถือว่าใช้ได้เลยครับน้องๆ อ่า เนี่ยดูดิ เฮ้ย สวยนะ ที่ชอบเลยตัวนี้ครับน้องๆ น้องๆคิดเห็นยังไงครับกับตัวนี้ฮะ น้องๆคิดว่า โอเคไหมสำหรับตัวละครตัวนี้ครับ คิดเห็นอย่างไรติชมกันมาได้ครับ แล้วก็ อยากดูคลิปตัวละครตัวไหนบอกมาได้เลยครับ เดี๋ยวถ้าพี่ว่างเดี๋ยวพี่จะทำการรีวิวให้ดูเลยครับสำหรับตัวละครตัวนี้ อ่าสำหรับการรีวิวตัวละครม็อบก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ